ตัวอย่างที่หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองหารด้วยเศษหนึ่งส่วนหก เดี๋ยวข้อนี้เรามาทำพร้อมกันกันก่อนนะคะเด็กๆ เศษหนึ่งส่วนสองเป็นตัวตั้ง เศษหนึ่งส่วนหกเป็นตัวหารนะคะ วิธีการคือให้เรานำตัวตั้ง คูณกับส่วนกลับของตัวหาร เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ หรือเด็กชอบที่เด็กๆอาจจะเคยท่องมา เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนั่นเองค่ะ คือนำตัวตั้งคูณกับส่วนกลับ แล้วเราก็ใช้วิธีการคูณเศษส่วนเลย คือนำตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนคูณตัวส่วน แต่ก่อนที่จะคูณกันก็ตัดทอนให้เรียบร้อย ข้อนี้ใช้แม่อะไรมาตัดทอนได้คะเด็กๆ อ่า ใช้แม่สองเนาะ สองไปตัดหกได้ สาม และสองไปตัดสองได้ หนึ่ง ตัวเศษเหลือหนึ่งคูณสาม ตัวส่วนเหลือหนึ่งคูณหนึ่ง ไม่สามารถตัดทอนได้แล้วก็เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆอาจจะได้เด็กๆฟังชื่อแล้วเป็นการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน โหยากแน่ๆเลย แต่พอทำแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง เศษสามส่วนสี่หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ข้อนี้ครูน้ำชาให้เวลาเด็กๆคิดหนึ่งนาทีนะคะ จับเวลาค่ะ อ่าหมดเวลาแล้วนะคะเด็กเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆและครูน้ำชานั้นจะได้คำตอบเท่ากันหรือเปล่า สาเศษสามส่วนสี่หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองวิธีการคือ ตัวตั้งเศษสามส่วนสี่ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ หา คูณด้วยส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสองส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสองก็คือเศษสองส่วนหนึ่งนะคะเด็กๆเราก็ได้เท่ากับนำสามไปคูณสอง ตัวส่วนคือสี่คูณหนึ่งและเราก็พิจารณาว่าสามารถตัดทอนกันได้ไหมคะเด็กๆมีไหมเอ่ย นำสองไปตัดสองได้หนึ่ง และนำสองไปตัดสี่ได้สอง ตัวเศษเหลือสามคูณหนึ่งตัวส่วนคือสองคูณหนึ่ง สามารถตัดทอนกันได้อีกไหมคะเด็กๆไม่ได้แล้วเนาะก็เท่ากับ เศษสามส่วนสองตอบแค่นี้ไหมคะเด็กๆมีอีกไหมคะ ไหนใครคิดว่าตอบเท่านี้ยกมือขึ้น ไหนใครคิดว่า ยังสามารถหาคำตอบได้อีกยกมือขึ้นค่ะ อ่ะ ยังสามารถหาคำตอบได้อีกเพราะว่าเศษสามส่วนสองเป็นเศษเกินเด็กๆก็ต้องทำให้เป็น จำนวนคละก่อนนั่นเองค่ะสามไปหาร สองไปหารสามได้ หนึ่งครั้งก็จะเท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง อ่าในใครได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองบ้างยกมือขึ้นสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตัวอย่างที่สามหนึ่งเศษสองส่วนสามหารด้วยเศษห้าส่วนหก เอข้อนี้เป็นจำนวนคละด้วยทำอย่างไรนะ เด็กๆพอจะทราบไหมเอ่ย เดี๋ยวครูน้ำชาให้เวลาเด็กๆข้อนี้สองนาทีดีกว่าค่ะจับเวลาค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดไปพร้อมกับครูน้ำชาด้วยนะคะ อ่าหมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่งเศษสองส่วนสามหารด้วยเศษห้าส่วนหก อันดับแรกเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็น เศษเกินก่อนนะคะเด็กๆจะได้เท่ากับเศษห้าส่วนสามเอเศษห้าส่วนสามมาจากไหนคะเด็กๆก็ครูน้ำชานำสามไปคูณหนึ่งได้สาม สามบวกสองก็ได้ห้าก็เป็นเศษห้าส่วนสามนะคะ อันดับต่อไปก็ นำตัวตั้งคือเศษห้าส่วนสามคูณกับส่วนกลับของเศษห้าส่วนหก อ่าคูณกับส่วนกลับของเศษห้าส่วนหกก็คือคูณกับเศษหกส่วนห้า ก็จะเท่ากับนำห้าไปคูณหกตัวส่วนคือสามไปคูณห้า ก่อนที่จะคูณกันก็ดูก่อนว่ามีจำนวนนับใดสามารถมาตัดทอนได้ไหม มีไหมคะเด็กๆเห็นห้ากับห้าเหมือนกันก็ใช้แม่ ห้าเลยเนาะนำห้าไปตัดห้าได้หนึ่ง และนำห้าไปตัดห้าก็ได้ หนึ่งเช่นเดียวกัน หมดหรือยังคะเด็กๆอ่ายังไม่หมดเนาะตรงนี้ใช้แม่อะไรได้คะสามกับหก ใช้แม่สามไปตัดหกได้สอง และนำแม่สามไปตัดสามได้ หนึ่ง อ่าตัวเศษเหลือหนึ่งคูณสอง ตัวส่วนคือหนึ่งคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็ก ตอบพร้อมกันดังๆเลยนะคะเท่ากับสองนั่นเองค่ะ